อืม ฮัลโหล สวัสดีมาทุกคนนะครับ มากันแล้วกับอีโรฮะ ที่ รอคอยมาอยู่เหมือนกัน เออ อยู่ฮะ ตัว meta หรือเปล่า ไม่รู้ แต่ ไม่แหละ meta แหละ ไปดีกว่า นี่รีบเนาะ วันนี้รู้สึกแหลกๆไอ้เนี่ยเซิร์ฟนี้ ไอ้คัน ไอ้คลิปที่แล้วนี่เพิ่งอัดไปเอง เอ้า มา นี่ ถือว่า ถือว่าเปิดได้ดี เอาเหรอวะ คราวนี้เตรียมเพชรมาเยอะ มันต้องกินเราเยอะ แน่นอน ไปดีกว่า เอ๊ะ ทำไมสิบตัว เฮ้ย ไม่ เฮ้ย มา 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 หน้านี่ มาม่าไหมอ่ะ โอ้ เฮ้ย สี่สิบโล สี่สิบโล เฮ้ย เปิดลืมเปิดเสียง
だと思いましたら、いつでもおっしゃって。
อยู่กันยาวแน่นอนนี่ มา มีสี่หมื่นเพชร มาแน่นอนอยู่แล้ว แต่มาเร็วๆได้ไหม โอ้โห ไป อ่า รถ โอ้โห เขียนไม่เป็นเลย รก อ่ะ เอา โอ้ย
ミレニアム学園、
ไม่
音瀬小玉。
มา
先生の声が聞こえたので、ここに来ました。
อีโรฮะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้เล่นบัวใครเลย ไม่ได้เล่นโปเกมอน ไอ้คลิปเปิดกระชายที่แล้วมันยังเป็นคลิป ก่อนคลิปนี้เองนะ เออ เฮ้ย แต่มันก็มันก็ไม่ได้ห่างกันมากเนาะ เฮ้ย โป อ้าว โป โอ โป อุ้ย หัวห้าคนเลยเหรอ
じゃーん、
จะ
ついに登場。
จ๋ามันเด็กเกรียน โอ้โหเฮ้ยโอ้โห
これから楽しく遊ぼう、先生。
เด็กเกรียนสองคน เถ สี่สิบแล้ว เฮ้ย เพนโดมิเนียมโซซตี้ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว แผน แผน นี่ แผน โดมิเนียมโซไซตี้ โอ้โห โอ้โห มาละเนี่ย มาเนี่ย เอาชิงเหียงเจิ้ง เอ๊ะ สายะ อ๋อ สายะโลลิ
様登場。今回の実験の被験体はどこだ？
คันนี้อยู่เหมือนกัน
ミレニアム学園、音瀬小玉。
ข้ามไปตัว อ้าว
先生の声が聞こえたので、
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ここに来ました。
เฮ้ย เอ็งแอบเด็ดอัพหรือเปิดกูผิดตัวเนี่ย เดี๋ยวนะ ผิดตัวเนี่ย ให้ถูกนี่เฮ้ย Pandemonium Society เนี่ย มันเป็นเป็นสารไฮจิ้งมาไงวะ เนียนไหมเนี่ย ซานนะ ซานนี่ ซานอ่าซานไฮจิ้งนี่เอออ้าวไม่มา โอ้โห
ごきげんよう。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。はじめまして。
ข้ามเลย ฮาจิมิมัสเต เอาไหม Pandemonium Society ฮึบโอ้โห โอ้โห โฮ โอนี่โฮโออ่ะ เอ
私が来ても
ข้าม
よかったんでしょうか。
มันก็ไม่ค่อยจะลุ้นเท่าไหร่เลยเนี่ย
邪魔だと思い
มันจะมาสองร้อยคนจริงเหรอ เราเพิ่งดวงดีไป
いつでもおっしゃって
ดวงดีเป็น ใครแล้ว เฮ้ย มาเฮ้ออ่า Society นี่ we live in so c อ่ะ so so c so c e อ่ะ ไม่ไม่มา we live
ゲヘナ学園
เราอยู่ในสังคม
給食部のジュリと言います。お腹が空いたら
เดี๋ยว
いつでも私に言ってくださいね。
เอาใหม่ อยู่ในสังคมต้องโจ๊กเกอร์มา เฮ้ยโหมาเลยนี่ เฮ้ยมาแล้วก็ต้องอ่า โซ โซ จะเขียนให้ได้เลยวะ โซอ้าวโซซีเซียว มาแล้ว
ご主人様と一緒に
ไปเลย
楽しい一日を始めちゃおう。
โอ้โห โอ้ อา We live in social ผมต้องเขียน society ให้เสร็จแล้วนี่มันภารกิจใหม่ของอันนี้ ต้องเขียนคำว่า society ให้ได้ We live in so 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 โอ้โหเฮ้ยมันต้อง society แล้ววะ
本の中の物語のように私たちの物語が
ร้อยแล้วโอ้โหมัน
始まります。
ผมว่าแม่งใช่แน่นอนเลยคราวนี้ มันต้องใช่อะไรอย่างเงี้ย มันต้องมาแน่ๆแบบว่า มันต้องมาแบบ แบบ นั่นแหละเดี๋ยวก่อน โซไซ ตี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 โอ ไม่มาโซไซตี้ ยอมยอมยอม
ミレニアム学園、
อย่างอื่นแทน
音瀬小たま。
ร้อยสิบอ่ะเนี่ย
先生の声が聞こえたので、ここに来ました。
แต่ก็ยังเหลือเพชรนั่นแหละ รอเปิดลุง ลุงยู ลุงฮู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Society จบแล้ว อ่า เพนโด โดมนี่ เออ นี่ โดม มา เขียนอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย สองตัว
あの、
ต้องมาแล้ววะเนี่ย
私が来ても。
มา เกเฮน่า นี่ไง นี่ไงใช่เลย อู้มาเลย กรี
どうしてこんなことに。まあこうなった以上、やることはやりますよ。
อืม ในเมื่อกลายเป็นแบบนี้แล้ว
ゲヘナ学園
แน่นอนถึงจะสองร้อยโล
給食部のジュリと言います。
ก็เป็นแน่นอนหามาเลยโอ้โห
お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
ได้แล้ว เปิดให้หมดเลยได้ไหมเนี่ย ไหนไหนไหน ไหนไหนก็มาถึงขนาดนี้ ไหนไหนก็มา มาไกล เพชรก็ อีมันก็ทันอยู่ไหมเนี่ย หลังลุงฮูไม่ไม่ ไม่ ไม่ค่อยเท่าไหร่หรือเปล่า ไม่ค่อยนี่ใช่ไหม อยู่นี่ป่ะ เอ๊ะ นี่นี่นี่ ฮีโร่ฮะ เปิดดาวไปเลยเนี่ย แบบสุดยอดไปเลยอ่ะ เออ อุตส่าห์มาถึงขนาดนี้แล้วคุณ ตัวเก่งตัวโกงหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ไม่ได้อ่าน แต่โอ้โหมันมาขนาดนี้นะ เอาอีกอ่า มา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  เอาให้ครบไปเลยดีกว่า ไหนๆก็มาแล้ว เอ๊ะ มันยังนับต่ออ่ะ โดโดมอะไรนี่เอ้ย นี่ กำลังคิดอยู่ว่า
試練が怖い時、
ยังไงดีวะ
苦難に負けそうな時、私が一緒に立ち向かってあげましょう。
แต่มันเกลือมากเลย <coughs> ห้าดาว เอ๊ะมันก็ไม่ได้เกลือเท่าไหร่นี่หว่า ได้ห้าดาวเยอะอยู่ แค่ไม่ได้ตัวใหม่ บอกก็เกลือ ยังเลือกได้อยู่ปะ ยังเลือกได้ เอลลิฟ อืม ไปแลกเอาเองก็ได้มั้ง เออ โอเค จบดีกว่า เจอเดี๋ยวเจอใหม่ ตู้ลุงโฮ วันนี้ก็ มาแบบ เงียบๆ อ่า สวัสดีได้แล้ว อิโรฮะ ไม่ใช่อิโนริ <laughs> ใช่ป่ะ อิโรฮะ โอเค อิโรฮะเนี่ยเก่งมาก แล้วก็สวยด้วยนะครับ สวัสดี